วัสดีครับ
ทานข้งทานข้าวน่ารงน่ารักอะไรอย่างงี้
离我们的情人节越近了，大家紧不紧张啊？
เธออย่ามองตากันได้ไหมอะ มันดูแบบเฮ้ยใจมันเสียวอะเธอใจมันใจเขา
ผมรักคุณ
ผมรักคุณนะครับ
กูรักมึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขออนุญาตยืน
我爱你，我也爱你。
我爱你
我爱你。
I love you
I love you เฮ้ยเราแสดงความรักกันแบบไหนบ้าง
说，表达，表达的。
ส่วนใหญ่ก็ชอบกอดกันแหละ กอดกันแบบ
อืม
我我比较喜欢抱抱，
ให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยกันบ้างแบบแบบไม่ได้คุย
อืม
说话、
กันเยอะแต่แบบว่า
聊天，但是不是一直说。
ก็ก็บ่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเจอเจอเกือบทุกวัน
ทุกวัน
但是现在我们真的是每天见面。
เจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ของโอมจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บ
我
จุดเล็กๆที่แบบว่าที่ที่ที่คนอื่นจะมองข้ามเวลาเรา
อืม อืม
我会
รักกัน detail
detail detail เล็กๆ
注意一些小
เล็กๆใช่
น้อย
细节。
เราจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถ้าแบบอ่ะสมมติอย่างนั้นนนมาตึกสวัสดีคนนู้นคนนี้เราเราเวลาเราได้ยินเสียงอะเราจะแบบเหมือนมีความรู้สึกแบบอย่างเงี้ย
一，那你，那我听到声音的时候，
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เดินเข้าไปแบบเฮ้ยมึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะไปทำอะไรของเราต่อแต่เราเวลาได้ยินเสียงเขาหรือเราเห็นรู้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะเราจะเหมือนมอง
我不会，我不会走过去主动打招呼。我知道他在附近，我会
นิดๆทำอะไรอยู่วะโอเคสบายดี
看他一下，
อ๋อ
看他一下到底过得好不好。如果过得好，
เหมือนเขาเหมือนเขา
แต่แต่นั้นก็เป็นกับผมกันนะ
那我就安心了。
อืมอืม
就是这些点点滴滴的细节。
เหมือนเขารู้กันแหละว่าแบบว่าเฮ้ยอารู้แล้วอยู่ตรงนี้สบายใจแล้วเราก็ไปทำ
ๆใช่ใช่
ใช่
หน้าที่ของเราอะไรต่อไป
ใช่
ไม่ต้องมานั่ง
对，就是在工作的时候，我都会注意到
ไม่ต้องมานั่งทักทายไม่ต้องมานั่งบอกรักกันตลอดเวลา
nanon 到底过得好不好，
เหมือนเหมือน
会转眼看他眼神，
เหมือนมันเหมือนเหมือนมัน
看他到底O 不OK，
เรียกว่าอะไรมันสัมผัส energy ของอีกคนได้อะถ้าสมมติแบบโอมเริ่มแบบโอมเริ่มรู้สึกไม่ดีหรืออะไรเงี้ยก็รู้อะไร
都好的话，他就安心了。所以这是他表达爱意的方式。
อืม
อย่างเงี้ยก็จะรู้กันหมดเราเราก็จะเหมือนเหมือนเราเราเรามันก็ผู้ชายจ๋าเนาะมันไม่ได้แบบ
อืม
อืม
เป็นยังไงบ้างเราก็จะแบบโอเคงั้นมึงคิดอะไรมึงคิดไปก่อนเดี๋ยวกู
那我们两位都是很难难的，
handle ตรงนี้ให้ก่อน
อ่าเหมือนเหมือน
แล้วก็
所以如果有什么问题，
เหมือนแบกให้ก่อน
แล้วก็
就是
สลับกัน
อ่ะสลับกันแล้วก็อ่ะมีมีเรื่องนี้ไม่สบายใจอ่ะ
我们一起来帮助，一起来解决。
ได้งั้นมึงคิดไปก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดิว
如果这里有问题，
อยู่หน้างานก่อน
สถานการณ์หน้างาน
那
อ่ะ
ให้ก่อน
你先处理，
สมมติสมมตินะสมมติสมมติตอนนี้
ใช่
那我先处理我的，然后我们再一起帮忙。
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจ
อืม
นนนท์ก็จะแบบทำเป็นนั่งคุยกับแม่ผมก็จะแบบ
ใช่
reset ตัวเอง
อืม
อ่ะพอหายเสร็จปุ๊บก็นนนท์ก็จะกลับมาดึงผมกลับมา
อืม โอเคเดี๋ยวมันหายมันก็จะมันก็จะกระโจนลงมาเอง
อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
ใช่
มันแบบทำงานด้วยกันมาเยอะอะเนาะมัน
ใช่
你们两个一起工作，基本上是每天
แบบว่ามันก็เลยรู้ว่าแบบว่าเออตอนนี้
รู้ไต่กัน
的嘛，所以
รู้ไต่กัน
รู้ไต่รู้ไต่พอรู้ไต่ว่าแบบว่าเอ๊ะไอ้นี่เริ่มไม่โอเคละโอเค
怎么怎么相处真的是很厉害了。
เดี๋ยวกูจัดการให้แล้วกัน มึงอยู่นี่ มึงอยู่นิ่งๆ มึงอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชนให้อะไรอย่างเงี้ย
有时候就说你在这里，
ใช้คำว่ารู้ไต่โบราณมากเลยว่ะ
你先在这里不要动，我我先来解决。有时候看双眼相看就已经知道
คุณมองตาเขาคุณคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้
互相的心了。
ห้า ห้า
อันนี้อันนี้จริงๆนะ
อืม
เล็งประมาณหลายรอบแล้ว เล็งหลายรอบแล้ว เล็งหลายรอบแล้ว
看我看他很
คืออะไรเมื่อไหร่จะถึงคิวที่จะต้องกินสักที
一阵子了，
Tomato
什么时候什么时候才可以吃我们的
มองตากัน มองตากันว่าเฮ้ยเมื่อรถถ้าเกิดว่าบอกว่า
海苔？啊，在上面吃都不错。
ถ้ากูไม่อยากกินกับข้าว กูอยากกินกับมึงได้เปล่าไหนลองพูดดิ
如果我不想跟饭吃，我跟你一起吃可以吗？
เอ๊ะ อ่ะห้าสี่สามสอง action
五、四、三、二、一，回答问题一下。
ถ้ากูไม่อยากกินกับข้าวกูกินกับมึงได้ปะ
如果不想跟着饭吃，我想跟着你吃，可以吗？
มึง มึงก็สาหร่ายฟูริคาเกะมาโรยที่กูดิ
配着你吃可以吗？
แม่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 มันมาเหนือกว่า มันมาเหนือกว่า
ไปเอามา กูจะลอย
อ่ะมาครับมาที่อย่างต่อไปนะครับผม
เดี๋ยวคิดออกมาได้ยังไงวะ
接下来，
ลอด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 
แป๊บนะ
太棒了，太棒了！
ไอเราก็ไม่ได้คิดไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน
อ่า
我没有想，没有想说你会这样说，你很
ไม่ได้เตรียมใจว่ามันจะเล่นอย่างนี้
อ่ะ
适合哦。
อันนี้กินได้ป่ะแม่
กิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อโอเค
ไม่
เดี๋ยวมีให้กินมึง
เขาเขาเขาพูดเสร็จว่ามีรสชาติอะไรบ้าง จู้หนีก็เหมือนว่าขอให้เธอ
จูนี่
อ่า ใช่
情人节快乐
เฮ้ย เก่งมากหนึ่งสองสาม
ให้น้องพูดดีกว่า
อะไรนะ
จูนี่
จู้หนี
情人节快乐
ฉิน
人
ฉิง
เหรินเจียควายเลอ
节快乐
อ่าหนึ่งสองสาม
จู้หนีฉินเหรินเจียควายเลอ
祝你情人节快乐
อ่าเก่งมาก อ๋อ หนูเรียนภาษาจีนมาแต่ว่าพวก
ใช่เรียนภาษาจีนมา
普通问一下，
คุณเนี่ย ได้ไปทานอาหารร่วมกัน
你们经常一起吃饭吗？你们
บ่อยไหม
ช่วงนี้นะครับ
经常一起吃饭吗？
ช่วงนี้ครับ
最近
เกือบทุกมื้อเลยครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
มันเป็น dinner date มันเป็นแบบว่าอาหารแบบมื้อหรูอะไรอย่างงี้แน่เลยใช่ไหม
每次 每餐都一起吃，
ข้าวกล่อง
ข้าวกล่องพวกเราธรรมดาธรรมดาแต่
ข้าว
餐盒而已，
พิเศษ
กองอ๋อ
餐盒而已，不是什么
อ่า
เพราะว่าเราทำงานด้วย
约会浪漫的，
ใช
กัน
因为我们常常一起
่
อืม
แต่แต่ถ้าไปกินด้วยกันจริงๆอ่ะ
工作。
อืม
如果真的一起吃，
ล่าสุดน่าจะข้าวแกงข้างตึก
ใช่
那就是
อืม
แบบ
附近的
มันแบบมันกินอะไรมันก็ไม่สำคัญหรอกเนาะ
附近的小餐馆而已。
มันแบบว่าอยู่ที่ว่าเรากินกับใครอะ
ใช่
当然，吃什么都可以，是看你跟谁吃。
ถ้าเกิดว่าเรากินกับคนที่เรารักอะไรก็อร่อย
当然，
อ่า
跟喜欢的人吃。
แล้วล่าสุดที่บอกว่าไปกินข้าวแกงด้วยกันนะไปกินมาเมื่อไหร่
最近你们上一次吃是什么时候？
อุ้ยนานเหมือนกันนะตั้งแต่แบบช่วงเวิร์กช็อปช่วงอะไรอย่างนี้เลยครับช่วงเวิร์กช็อปแบบ
อ่าอ่า
有一阵子了。
อืม
จริงๆมันก็มีอีกแหละแต่นึกไม่ออก
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่แต่
但其实
แล้ว
วันนี้แบบที่จำได้ที่จำได้คือล่าสุดคือคือแบบข้าวแกงข้างตึกอ่ะ
一直都有，只是我忘记了。
ใช่ไหมอืม
ใช่
是在公司隔壁的
ว่าวันนั้นรีบกันแล้วก็
ใช่
มึง
小餐馆，
กินอะไรดีแล้ว
เอาไงดีวะ
อืม
ตอนแรกก็จะไปกินกะเพราจะ
是什么？
ใช่
ไปกินกะเพราแล้วร้านกะเพราปิด
ปิด
本来
อืม
ใช่
ก็เลย
去楼下吃个跑的，
มีอะไรกินก็เลยเดินไปแล้วก็แบบเหมือนมีข้าวแกงร้านหนึ่งก็เลย
但是关了，
อ่
ใช่
อ่ะกินนี่แล้วกัน
所以去
า อืมอืมแต่ว่าปกติแล้วว่าเรารู้ไหมว่าเขาชอบกินอะไร
吃靠近。
เขาชอบกินอะไร
พอจะรู้อยู่ครับ
通常你
พอ
นัทนนท์ชอบกินอะไรไหนโอมลองตอบสิ
知道他喜欢吃什么，或者他不喜欢吃什么吗？
นันนนท์ชอบกินสาหร่าย Taokaenoi รสมะเขือเทศ
แฮ่
那么喜欢吃
มากมาก
ขายของไปแล้วหนึ่ง
老板仔番茄
ไม่ได้ขายของ
อืม
口味，
เรื่อง
นี่เรื่อง
超
จริงเพราะ
จริง
喜欢吃，真的真的
หมดไปไม่รู้กี่ซองแล้วก่อนเริ่ม
อืม
เรื่องจริง
真的没骗你，
แล้วมันไม่ต้องตอนเริ่มหรอกค่ะเมื่อกี้ตอนไลฟ์ก็ยังกิน
没有在卖东西，真的。
ก็ยังถามว่ากินได้เลยไหมกินได้เลยไหมอ่ะแล้ว
ครับ
直播后还会继续吃，对吧？对。
ของโอมเขาเขาชอบกินอะไร
น่าจะต้องข้าวกะเพราฮะ
那Om 呢
อืม
？Om 喜欢吃个跑，
แต่เขาก็ชอบสาหร่าย Taokaenoi เหมือนกัน
นี่
但他也喜欢吃老板
รส
อ่า
仔海苔，
original
ใช่
他喜欢吃原味。
รส original
อืม
ฮะ
ค่ะแสดงที่นามสกุลว่าเฮปเบิร์นเข้าใจไหมคะออเดิร์ฟเฮปเบิร์นคุณค่ะ
ขอ ขอ
นั่นคือออเดย์โอ้โห คุณไม่มีอายุไม่รู้จักเลย
อร่อยจริง
อร่อยมันอร่อยมันอร่อยมาก
นี่ให้ออเดิร์ฟเมนูเรียกน้ำนูเรียก
所以
เข้าใจได้
น้ำย่อยน้ำย่อยมันนี่ดี
这只是小菜而已，
คือมึงมันอร่อยแบบอร่อยแบบอร่อยแบบ
น้ำย่อยอันนี้เรียกว่าเรียกน้ำย่อย
อร่อย
อร่อยแบบอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะแบบอร่อยแบบอร่อยไม่รู้จะพูดยังไงเว้ย
开胃菜，好吃，超好吃，怎么说？
ค่ะ
อร่อยเว้ย
เออมันอร่อยเว้ยอุ้ยเอาชีสไปได้ปะ
我不知道怎么说，超好吃。我要起司可以吗？
เอาชีสไปได้ปะเอาชีสไปได้ปะ
给我点起司。
ไปกินเมนูต่อไป
ได้ไหมแม่
นั้นนนท์จะเอาชีสไว้
没关系，我们还有主菜。
น้องไหมคะผ่านเมนูต่อไปนะคะที่เตรียมมานะคะเป็น main course นะคะ main course ก็คืออาหารจานหลักค่ะเอ๊ะ
这道菜是主菜，
นะ
โอมติดคางเขาให้เขาเช็ดให้สิ
帮他擦一下。
อืม เออดูดูเอ
对，下巴这里擦一下。
อ
มึงกินยังไงให้มันเลอะขนาดนี้
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
你怎么吃的？
มันอร่อยเกิน
吃成这样子，
มันอร่อยไป
อร่อยเกินจนออกมา
吃这些超好吃的，对不对？
อะคางแม่มีอะไรติดไม่รู้ลูก
ไม่ไม่มีเลยครับ
我呢？我呢？我有没有东西在我
ไม่มีไม่เห็นมีเลย
下巴？帮我擦一下。没有，没有。
กันซีนกูตลอด
真是的。
ช่วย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 ไม่ได้นะ
รู้เลย
วันนี้มีคูณสอง
你们两位，
ให้มามา
เฮ้ย
ให้เล่นต่อป่ะแม่เมื่อกี้ผมหยิบทิชชู่แล้วนะ
หยิบมาจะเช็ดให้แม่
我不要帮你的。
อ่ะแม่ลองเช็ดดู
好，你自己擦，擦擦看。
พอแล้วสงสาร
อ่าอย่างนี้อย่าเรียกกูแม่เลยเรียกกูพ่อเหอะ
好，不要了，可可怜你。
หนึ่
เฮ้ยขอด้วยดิขอด้วยดิขอด้วยดิ
งขอด้วยค่ะต้องมีเพิ่มค่ะต้องมี
我要一些。
ขอด้วยขอด้วย
extra ต้องมีเพิ่มค่ะโอ้โห
อืมคำตอนแรกคำ
หนึ่ง
คำมันเล็กนะ
สองสาม Oh my god อืมโอ้好吃吗
เอา
好
อุ้ย
好好吃吗
มันอร่อยอ่ะ
还没有吃。
还没有吃，你试试看，好吃不好吃？
อุ้ยพอมึงกิน
哦，你吃了，你觉得好吃吗？
我觉得很好吃。
嘿，อร่อยตะโกนตะโกนว่า
ฮาว
เก่งมากน่ารักน่ารักฮะ
没错，叫好。
เลอะมันติดไปแล้ว
对，这里脏了，我帮你擦一下。
มึงทำไมมันไม่ออกวะ
เปื้อนเหรอเปื้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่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 นี่นี่
ไหวปะวะ
เอ้ยเปื้อนตรงมุมปากอ่ะ
好了吗？我这里也有啊，我这里也有，
โอ้ยเปื้อนตรงมุมปากไม่ได้เปื้อนอยู่ชิ้นหนึ่งนะเปื้อนอยู่โลนึงตอนเนี้ย
我嘴巴这里也有，我这里不是只有一点点而已，我
ยังไม่มีใครสนใจเลย
แบ่งแบ่งทิชชู่ให้แม่บ้างสงสาร
这里有海苔卷啊，这有海苔卷，帮我用一下，都没有人理我。
โห
ภาพมึง
โอ้โห
ภาพมึงไอ้นี่มาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยังช่วยเช็ดยังดีดีไม่แม่แม่เอาหน้าถูกับโต๊ะเลย
好，这样帮我擦还不错，好险没有，
อืมสมมติว่าสิบเต็มสิบเนี่ยคุณ
还不错。当然啦、啊，如果
ณนนท์คุณรู้ใจคุณโอมเท่าไหร่
我十满分，自己打分数多少？
คิดว่าน่าจะประมาณเก้าถึงเก้าจุดห้าถึงเก้าจุดเก้าครับ
我觉得九
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ
九点
ครับผม
เยอะเหมือนกันนะ
五到九点九。
ใช่ครับ
คุณคุณทำสีหน้าหนึ่งสีหน้าให้เขาทายว่าคุณรู้สึกไงอยู่ตอนนี้
你来做个脸，让他感觉你在想什么。
อันนี้กวนตีนอยู่ อันนี้กวนตีนผมอยู่
โอเคคิดว่าโอมรู้ใจณนนท์เนี่ยเต็มสิบเนี่ยเท่าไหร่
他在，那哦，你觉得你多了解？ nanon
ตอบแบบตอบแบบเท่ๆแล้วกันนะ
โอเค
打到十。
สักแปดไปก่อน
อ่า
อ่า
我觉得八，
แต่เดี๋ยวทำให้รู้ว่าพอตอบจริงอ่ะมันไม่ใช่แค่แปด
但是我回答。
มันเต็มสิบเลย
那哦，猜 nanon，
โอมคิดว่าณนนท์ชอบการกอดแบบไหนระหว่างกอดข้างหน้าหรือว่ากอดข้างหลัง
哦，你觉得？你觉得 nanon 喜欢怎么拥抱的方式？是正面抱还是后面抱？
เขียนกอดข้างหน้าคือกอดข้างหน้าคือหันหน้าเข้าหากันแล้วก็กอด
正面抱还是后面抱？
ไหนทำกอดข้างหน้าให้แม่ดูสิ
你觉得nanon 喜欢正面抱还是后面抱？
เขาเขียนอยู่เขาเขียนอยู่
请写答案在板子上。
อ๋อ แม่นี่ยุ่งวุ่นวายจัง
อ่ะ ไว้ตอบถูกแล้วกัน ถ้าตอบถูกค่อยเป็นรางวัล
เออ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 
是，
ชอบกอดข้างหลัง
是后面。
ไม่จริง
不，不是
อุ้ย
อ้าวทำไมอ่ะก็
真的，
ไม่จริง
不是真的。
เวลาเสร็จงาน เวลาเสร็จงาน เวลาอะไรแล้วแต่
每次每次工作完，
เอามึงทำแบบปกติ สมมติไม่มีกล้อง
อ่ะ
每次工作完没有没有镜头，我们都是这样抱的，
เสร็จแล้วเจอกันมึง มันข้างหลังยังไง อย่างนี้ตลอดเลย
怎么会是背面？
แต่ว่าหรือว่าการแสดงความรักของเราที่จริง
怎么会是后面？
อ๋อ
แล้วอะไรอย่างนี้ไง
แต่ว่าอาจจะเป็นแบบ
เรารู้สึกว่าชอบเล่นมากกว่าไงชอบเล่นกับเขามากกว่า
哦，因为
โอเคสงสัยกู special กูได้ข้างหน้าไง
因为从面抱是爱玩嘛，所以我我特别，所以都是正面，对不对？
ยังไงอะหรือว่าหรืออันเนี้ยกอดแบบคนอื่นเห็น
跟我是特别的，所以每次
สมมุติเราอยากเล่นกับน้องอย่างเงี้ยเราเล่นอยากเล่นกับแม่เราก็จะกอดจาก
如果想跟弟弟
เข้าไปเข้าไป
ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
妈妈
ฟัดเลยอะไรอย่าง
หรือ
抱抱，
อ๋อ
งี้ใช่ไหม
ว่าแบบกอดแล้วยก
我都从后面抱，
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
然后就会抱起来。
กอดแล้วยกแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ โยนแม่ขึ้นท้องฟ้านะคะ
แย่เลย ตอบผิด
ข้อที่สองถ้าณนนท์ต้องหอมเนี่ยจุ๊บเนี่ยหอมเนี่ยจะหอมตรงไหนระหว่างแก้มหรือว่าหน้าผาก
喜欢亲，如果亲，喜欢亲脸颊还是额头？
เขียนอะไรเยอะแยะวะ
หนึ่งสองสาม
准备好了，
แก้ว
เฮ้ยขอโทษ
脸颊，哎，等一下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 ，我写错了，
ตกใจ
ลูกยังหิวต่อเนื่องยังหิวต่อเนื่องแก้ม
还二，
ทำไมถึงเลือกแก้ม
เพราะว่าอ่ะเอาจริงๆ
脸颊，因为
ก็แก้มอ่ะ
อืม
因为
เวลาเล่นกับณนนท์อ่ะ
每次跟nanon玩，他都是脸颊，都是亲脸颊的啊。
เฮ้ย เขาเล่นกันแบบนี้หรอ
原来你们都这样玩的啊！
เวลาเล่นกันเล่นกันยังไงอ่ะสมมติ
你们在玩的是怎么玩的？来表演表表演一下。
พูดก่อนพูดก่อนอย่าเพิ่งทำพูดก่อน
ไม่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 ได้ไม่ได้ คือเรียกว่าอะไรดีอะคือเหมือนแบบเออ
怎么说呢？我们
เวลาให้กำลังใจหรือแบบว่าเวลาแบบ
互相给鼓励，互相打气，
หมั่นไส้อะมันนี่หมั่นเคี้ยวอะหมั่นเคี้ยวอะ
感觉他好可爱的话，
เออมันก็หอมแก้มอะ
那就是会亲
เออ
อยาก
脸颊。
เอาเวลาให้กำลังใจต้องมีการหอมแก้ม กูไม่เคยโดนใครให้กำลังใจเลย
为什么别人鼓励我都不会亲我脸颊？不要偷看，
เฮ้ย อย่าแอบดูกันเฉลยหนึ่ง
ไม่ทันแล้วดูแล้ว
公布答案吧。
หนึ่งสองสาม
เย
三二一，
เอ๊
้
เป็นแก้ม
没错，脸颊。
เหมือนฟัดอะมันเคี้ยวเงี้ย
ใช่เพราะว่าน้อง
ไอ้โกลเด้นมันชอบมาหอมแก้มเรา
对，
ผมมีน้องสาวอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
我的狗，
ว่าชอบหอมแก้มน้องแบบชอบไม่แบบว่าจมูกจมไปในแก้มอ่ะ
我有妹妹
โอ้โห
也是很喜欢亲我的脸颊，
ขยุมขยำขยำขยุมอย่างนี้เนาะ
เออมันเหมือนเคี้ยวอ่ะมันแบบ
真的
ฉัน
อยาก
太
หอม
แบบอยาก
可爱了。
ฟัด
แก้มเอออยากฟัดอ่ะ
เฮ้ย
อืม
第三个问题是，
อ่ะณนนท์ชอบจับมือแบบไหน
猜猜一下，nanon 喜欢怎样牵手的方式？
ระหว่างกุมมือหรือว่าประสานมือ
交握还是十指交扣？
ปุ่มมือคือแบบนี้ปะ
กุมมือคือแบบนี้จับจับมือธรรมดา
ประสานมือคือแบบนี้ ยาก
我们猜
ยากเลยเหรอ
这个有一点难，这有一点点难。
ไม่ค่อยชอบจับมือกันเหรอ
不太喜欢牵手吗？
ใช่ นับครั้งได้ ถ้าดูในซีรีส์แทบไม่มีฉากจับมือเลยนะ
อืม
แล้วชีวิตประจำวันน่ะไม่จับ
น้อย
对，看我们的
มือกันแบบ
เกาะคอ
剧，我们很少牵手，都是抱抱。
อ๋อ อันนี้ไม่ได้บอกนะคะอวดค่ะ
他不是在跟我说，他是
ผมตอบเฉยๆอ่ะ
อ่ะหนูพลิกกระดานมาของหนู
在展现
ประสานมือ
他的爱意。
หนูบอกว่าชอบเขาเขาชอบประสานมือคืออย่างนี้ใช่ไหมทำไมคิดว่าชอบประสานมือ
为什么你觉得是十指交扣呢？
เขาเป็นคนยังไง
ตอบถูกตอบยากอ่ะ
有点难回答，
เอ้ย
ไม่มั่นใจเลยอ่ะข้อเนี้ย
ดูเขาว่าน่าจะเป็นคนแบบลึกซึ้งน่าจะเป็นการ
这一题有点难，
เออ
ชอบจับมือแบบประสานมืออะไรอย่างนี้
因为我觉得他应该是
บอกให้ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง
แต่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 ไม่ใช่ประสานมือกับใครก็มั่วๆ
比较细腻的人，当然不是随便的人都可以，
เฮ้ย
ก็คือประประสานกับ
อันนี้คิดคิดคิด
都可以十指
ผมคนเดียวครับ
ว่านะต้องเป็นคนที่ณนนท์แบบรู้สึก
交扣啊。
当然是要真的是
รักรู้สึกให้ใจจริงๆ
อืม
喜欢的人才会。
เพราะว่าณนนท์ณนนท์เป็นคนที่แบบมี inner ข้างในเยอะ
อืม อืม
แล้วแล้วแล้วแบบจะเข้าถึงไม่ได้ถ้าสมมติว่าณนนท์ไม่ได้เปิดใจให้
因为那种心思比较细腻，如果
เพราะฉะนั้นการประสาน
อ๋อ
你不把心房打开，
มือก็คือการที่เขาเปิดใจให้กับคนนั้น
它是是很难十指交扣的。所以我我是这么
อ๋อ
ต้องใช้ตรรกะช่วยเพราะไม่รู้จะตอบอะไรดี
觉得。
มันณนนท์ตอบว่า
好，那么的正确答案是
ประสานมือครับผม
正确啦，十指交扣。
แล้วที่เขาพูดมาทั้งหมดน่ะถูกต้องไหม
ก็จริงนะเราเหมือนเราเราจะรู้สึกว่าเรา
对，他说的其实是对的。
มันเหมือนมันเหมือนแบบเราเอ่ออยากใกล้ชิดกับคนที่เรารักอ่ะเหมือน
因为我
อืม
แบบเราอยากแบบ
想要跟爱的人
แนบแน่นเราอยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
接近一点，
อืม
ใช
紧紧的，
คือกุมมือมันหลุด
่
所以十指交扣。
ได้เนาะ
ก็เออกุมมือมันแบบมันมันรู้สึกว่ามันแบบ
因为我的手
กุมมือมันคือเหมือนเหมือน
这样子感觉，
กุมมือมันคือเหมือนแบบว่าเหมือนเรียกว่าอะไรเดียเหมือนแบบ
这样感觉是怎么说？
จับกันเดินข้ามถนนหรือว่าอะไรเดี๋ยว
อ่าจับไว้
像是过马路
เดี๋ยวมันก็ต้องปล่อยอย่างเงี้ย
ไม่ได้มี meaning มากขนาด
会
ใช่เดี๋ยวมันก็
นั้น
放手的，很容易放手。
ต้องปล่อยอะแต่ประสานมืออะประสานมืออย่างเงี้ยมันรู้สึกมันมันหลุดกันยากอะ
但是如果像这样十指交扣呢，很难放手，
มันรู้สึกว่าเหมือนแบบจิ๊กซอว์สองชิ้นที่มันประกอบกันแล้วอะ
放不了。你看，就像是拼图一样
แล้วมันแบบไอ้นี่กันยากอะ
绑在一起，
เออ
对不对？
จิ๊กซอว์สองชิ้นที่ประกอบกันแล้ว
就像这样子，两个拼图。第一个问题，
คิดว่าโอมเนี่ยชอบนะปลอบใจแบบไหน
你觉得？
ปลอบใจก็คือลูบหัว
你觉得
หรือว่าโอบไหล่ไม่เป็นไรโว้ย
我们喜欢怎样安慰的方式？摸头杀台。
อ่ะ
คิดไม่ออกเหรอไม่เป็นไร
นี่
รอ
我们喜欢怎样的安慰的方式？摸头杀还是拍肩膀？
เพิ่มพลังหน่อยไง ไอ้
อืม
อ้าวไอ้ลูบหัวหรือว่าโอบไหล่
拍肩膀，三二一，
โอบไหล่ว่ะ
เรารู้สึกว่าโอมไม่น่าไม่น่าเป็นคนที่เรียกว่าอะไรเดีย
拍肩膀呢？我觉得哦，哦，他应该，
เหมือนไม่รู้ดิหรือว่าทุกครั้งที่ <laughs> ทุกครั้งที่ปลอบใจมันก็จะโอบไหล่วะ
我不知道，每次每次我安慰他，
โอ้
หรือหรือ
我都是拍肩膀
ใช่ปะ
มัน
的，所以拍肩膀。
มันรูปหัวมันดูแบบไม่ได้
อืม
มันอาจจะชอบก็ได้นะแต่หมายถึงว่าแบบมันดูแบบ
摸摸头杀感觉是
มันดูเกิดได้ไม่บ่อยอ่ะ
ใช่
不是很常发生？
มันดูต้องต้องแบบเกิดแบบเกิดกับพ่อกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
真的是
ฮะ
ที่แบบ
必须要
ก็คือว่าสมมติว่าแบบแม่แม่หรือพ่อแบบเฟล
爸妈。
ไม่แบบสมมุติแบบ
หรือว่าดาวก็คือลูบหัวพ่อหรือว่าลูบหัวแม่
ไม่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 สม
อ๋อพ่อลูบหัวเรา
สมมุติว่าสมมุติว่าแบบ
爸爸摸我的头杀。
เรียกว่าอะไรอะแบบไปกอดแม่แล้วแม่ก็แบบเออไม่เป็นไรนะ
如果像
อ๋อ
ไม่เป็นไรนะลูกอะไรอย่าง
我去抱妈妈，
อาจจะเป็นแบบว่าเชิง
เงี้ย
那妈妈就会摸我头杀。
ผู้ใหญ่เขามาลูบหัวเรามากกว่าอย่างนี้
เออใช
แต่ว่าถ้าเป็น่เพื่อนกันเพื่อนอะไรกันก็ว่าอ่ะโอบไหล่
อืมเออแล้วไม่รู้ดิเราอบไหล่มั้งเราไม่ได้
อ่า
通常是拍肩膀。
กูเคยเหรอวะแบบมึงเฮ้ยไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่เป็นไร
你没事吧？像
เฮ้ย
มึงพลาด
这样子摸头杀，
ก็เคยนี่หว่า
มึงพลาด
ตอบว่า
กูก็เคยนี่หว่า
你失误了，
ลูบหัวโอ้ย
你失误了，
มึงพลาดกูบอกเลย
ทำไมอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
你失误了，
ผมอะ
ยังไงยังไงอุ้ยแสดงว่ามีเหตุการณ์
对，
มี
ไม่
มี
对，
ยังไง
มั่นใจด้วย
之前
อืม
我很，
ผมอะเป็นคนที่เวลาผมจะปลอบใครผมจะชอบลูบหัวขออนุญาตนะมันจะ
嗯，
feel แบบ
อ่า
เออ
你看哦，
เฮ้ยไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบเป็นรูปอย่างเงี้ยแต่เป็น
你看哦，我每次安慰你都这样子摸头杀，你还
feel แบบ
เออเออเออเหมือน
记得吗？
อ่า
啊，对，还真的。
อ่ะถ้าไปดูซีรีส์ฉาก
เออว่ะ
有时看
ฉากจูบหรือฉากที่จะกอดกันหรือว่าลากันแล้ว
我们连续剧的话，抱抱
อืม
ตัวตัวปาน
的话，
อืม
ตัวปานรู้สึกแบบมากกว่าหรือจะจมไปอ่ะ
อืม
พอพัดกอดพัดจะเอามือขึ้นไปจับหัว
每次
ผมรู้สึก
อ๋อ
每次在戏剧戏剧里面，你就看到说，我们会抱在一起，然后用手在摸头杀，
ว่าการจับหัวมันให้ความเอ็นดูหรือความแบบ เฮ้ยกูอยู่ข้างมึงจริงๆคือมันถ้าถ้าแค่เอาโอบอะมันเหมือนช่วงตัวหัวไปมึงจะคิดอะไรก็คิดแต่พอ
อืมอืม
เออ
ถ้าจับหัวด้วยมันเหมือนลูบหัวด้วยมันเหมือนแบบมึงอยู่ใน
都像这样子。
โลกวังเวงเดียวกับกูนะ ไม่เป็นไรนะ อยู่
摸头杀的时候，感觉是我跟
อ๋อเออว่ะ
นี่บอกแล้วมึงพลาด
你在同个世界里，
ไม่ไม่
所以这个安慰方式
ออก
เพิ่งนึกออกว่า
是我比较喜欢的。
เวลากอดมันกูก็ลูบหัวมันนี่หว่า
ใช่
เวลากูกอดมันกูก็ลูบหัวมันนี่หว่า
โอ๊ยเครียดว่าเฟลจังเลยวันนี้
对，想一想，头杀。
สอง
第二个问题，
คิดว่าโอมชอบนอนแบบไหนหนุนตักหรือว่าหนุนแขน
喜欢怎样的姿势睡觉？
เขียนแบบไม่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 อะไรเลยนะ
膝部支撑还是手背支撑？
ไม่ต้องตอบแล้วถูกไป
膝部支撑还是手背支撑？
ถูกถูกเลย
มันเคยขอนอนตักครับ
มันเคยมันเคยขอนอนตักเหรอ
อืม
เล่าให้ฟังเออ เล่าให้ฟังดิ
เหมือนตอนนั้นมันง่วงนี่แหละ
ยังไง อืม
มันง่วงเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็แบบเหมือนมันไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ พิงไปดิพิงไปดิแล้วมันก็พิงมาแล้วมันก็นอนแล้วมันก็หลับ
对，你看，有时候
อุ้ย
อืม
他就直接睡在我的
สั้นๆเลยสบาย
ใช่
大腿上。
ชอบหนุนตักมากกว่าหนุนแขน
อุ้ยนี่
โอมชอบอวัยวะส่วนใดในร่างกายมากที่สุดระหว่างกล้ามหน้าอกหรือว่ากล้ามท้อง
最喜欢身上哪个部位？
อ๋อเขาไม่ได้ถามฉัน เออนี่ไงท้องอ่า
肚子，
ตรงกันทำไมคุณมั่นใจว่าเป็นกล้ามท้อง
他们直接写肚子，肢体的肚子，
ผมรู้สึกว่ากล้ามอกกับกล้ามท้องกล้ามท้องมันดูเล่นยากกว่าแล้วดู
肌肉，
เออเนาะ
มันพาวกว่า
喜欢是
อืมขึ้นยากกว่า
ดูมันพาวกว่า
肚子这个部位。
เอาจริงๆ ใช่ตอนแรกอะแต่ตอนแรกสุดไม่ได้คิดกันตอนแรกอะเป็นคนผอมมาเป็นคนผอม
เออ เออ
你看
แบบขี้ก้าง
เออแต่
我很瘦，
แต่เด็กแล้วมันมีซิกแพคของมันอยู่แล้ว คนเรามีซิกแพคทุกคนยกเว้นอยู่ที่ไขมันเท่าไหร่
然后我本来就有大家都有
อืม
แล้วแล้วพอมันมีซิกแพคอยู่แล้วแต่ผมไม่มีอกพอผม
六块肌嘛，
อ่า
อกขึ้นอะผมก็ภูมิใจในอกมาก
那我我没有我没有
อืม
แต่สุดท้ายอะ
胸肌嘛，所以
ไม่ว่าอกจะใหญ่หรือสวยขนาดไหนคนก็แบบไหนดูซิกแพคหน่อยเข้าใจความหมายว่า
不管胸肌有多好看，
อ๋อ
แบบคนไม่ได้แบบไหนกล้ามอกมึงสวยอะผมก็เลยแบบเริ่มกลับมาคิดว่าอ๋อนี่มันคือเอกลักษณ์ที่เรามีแต่แรกนี่หว่าก็เลยแบบเออกลับมาชอบกล้ามท้องตัวเองมากกว่า
อืม อืม กลับมาฟิตอย่างนี้อืม
然后大家觉得六块
ใช่ใช่
อืม
肌这边今天的甜点，
กับ dessert ของเราในค่ำคืนนี้
我们小甜点，
นะคะ with ice cream ค่ะ
天妇罗香脆冰淇淋。
นี่แน่ นี่แน่
วานิลา
นี่แน่
อันนี้น่ากิน
เอาปะ
กดหน้าต่อไป
เดี๋ยวกินด้วยกัน
อ่าได้ได้ได้
啊，我们冰淇淋吃更棒。
ถ้าเราไม่ dip เองเราให้ผี dip ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อันนั้นมันผีดิบครับแม่
อ๋อโอเค นอกของ Taokaenoi เนี่ยมันจะมีความเค็มเบาๆ
跟天妇罗原味有一点点咸而已，
คุณในเมนูของหวานหลายเมนูเขามักจะโรยเกลือลงไปนิดหน่อย
加很多的
เกลือ
แต่ให้
甜点
ฮิมาลายงฮิ
เทมปุระ
在一起，真的是
มาลายันอะไรแล้วแต่
นี่ไง
点缀啊，太棒了！
มันจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีไม่เกิดความหวานจนเกินไป
จานมา
不会太甜，
เวลาเคี้ยวปุ๊บมันมี texture ต่างๆมันมีรสชาติ
因为加点咸咸的。
เอาเลย
ต่างๆที่ลงตัว
老板仔，
มันจะมันจะเพิ่มมันจะเพิ่ม texture ให้เราในต้มยำมันจะแบบอ่ะขึ้นหัว
好想吃哦！那个整个口感真的是太棒了
อันนี้ขึ้นหัวแน่นอนเย็นขึ้นหัวแน่นอน
哦！你吃到冰了齁，
ขึ้นหัว
上头了。
เอาหายละอ่า
ขอไอติมเพิ่มได้ป่ะ
ปะเก่ากำลังจะบอกว่าให้กลับไปที่นั่งเดิมเดิมก็มาขอไอศครีมเพิ่มอ่า
แม่แม่เอาวะ
本来想说再回去沙发，但是你们
ทานเสร็จแล้วลูกก็ลุกกลับมาที่แม่นะ จ้า
还想继续吃，
มากลับบ้านนะกลับบ้าน
等下吃完就
ใหญ่ไปปะ
อ่าใจยังอยู่ที่โต๊ะอาหาร
回来沙发上哦。
อวยพรจากโอมแล้วก็ณนนท์สองรางวัลอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศผู้โชคดีนะคะวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ
已经售罄了，但是套餐依然还在销售，希望各位粉丝朋友们能够继续支持我们老板仔以及 Get OhmNanon。
แล้วติดที่แก้มคนละหนึ่งตัว
好，那你们贴贴看，贴在脸颊
ก็
อ่า
上如何？
ว่าจะติดเยอะๆ
อ๋อติดไปเออติดไปติดไปลูกอืม
好，我帮你贴。
ติดแก้มไม่เท่าไหร่ ติดใจตลอดกาลอ้า
贴脸颊不算什么，贴在山寨
เออ
มันว่ะ
เป็นไงลูกวันนี้สนุกสนานไหมสอง
海苔，
สนุกครับ
สนุกครับ
คน
这样
สนุกครับสนุก
สนุกเนาะได้กินของอร่อยอร่อยด้วยเนาะ
很好玩哦。吃很多好吃
เออไม่ไม่คิด
อืม
的菜。
เลยว่าจะ ของหวานแบบ
พูดดัง ๆ ได้นะนนท์บอกว่าเอาจริงๆแล้วปกติทานสาหร่าย
今天
ใช่
Taokaenoi คือมันอร่อยอยู่แล้วจะชอบทานอยู่
ใช่คือคือผม
本来本来
แล้วแต่ว่า
คือผมจะชอบ
我就吃
วันนี้
คือผมอาจจะชอบทานเวลาเล่นคอมเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
老板仔海苔就很好吃了。我每次玩电脑的时候，我就
เออเพลินๆเล่นเกมไปด้วยกินไปด้วย
อ่า
玩游戏，我就会吃老板仔。
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ พอกินกับแบบอย่างแบบ
มาทำเป็นอาหารอย่างนี้เนาะเอามาโรยส
但是今天
เออ
ปาเกตตี้มา
跟食物吃
อย่างแบบเอาไปโรยหรือว่าเอา
กินกับสตรอเบอรี่อ่าอืม
更棒，
เอา
感觉更不一样。
เรียกว่าอะไรอะไปกินกับของหวานอะไรเงี้ยที่แบบบางทีเราไม่ได้
像这样跟甜点吃，
เราไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าเรา
平常
มึงมึงติดมึงช่วยมองหน้า
เคยกินอะไรอย่างเงี้ย
平常没有想说
กูด้วย
เราเรา
会这样吃，但是今天真的这样吃。
แป๊บนึงสิพูดอยู่
โอ้ย
等一下我还在说话，
บรรยายอยู่ คือรู้
ดุแล้ว
我还在
รู้สึกว่ามันแบบมัน
解释，真的
มันมันดีอ่ะมันดีแบบดีในทุกแบบ
真的很棒啊！这样吃真的是
ทุกอนูในทุกความอร่อย
อ่า ใช่
跟什么
ในแบบ
ไหม
搭都很好吃。
ทุกความแบบความสัมผัสทุกทุกสัมผัสที่มันแบบสัมผัสกับลิ้นมันคือแบบมันคือสัมผัสใหม่
ถูก
跟我的舌头
ที่มันเปิดประสบการณ์ใหม่เราที่แบบเรารู้สึกว่าเออครั้งต่อไปเราต้องแบบลองกินอย่างนี้ดูเราอาจจะแบบ
真的是新的体验啊！下次我一定会这样吃。
เราเหมือนเราได้เรียกว่าอะไรอ่ะได้ได้ช้อยในการทำอาหาร
真的，我有
อ๋อ
เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
有多项选择了，
เราทำให้สามารถเรา adapt อะไรอย่างอื่นเข้ามาแบบใส่ในอาหารของเราได้มากเพิ่มและได้น่าสนใจและ
等下学会如何再做新的一道饭菜了，
มีมิติมากขึ้นหรือว่าจะเป็น
太棒了！不同的角度看
texture อะไรที่แบบบางที
อ่าท่านค่ะ
这个，
เรายังไม่เคย
กูกูเชื่อแล้วแหละว่าอร่อยจริงถ้ามึง
先等等，先等等，
เออ
บรรยาย
这
ใช่
ขนาดเนี้ย
太好吃。
จริงๆ
对，
แป๊บนึงยัง
กูติด
如果你这样一直讲下去，我的脸都
ไม่เสร็จเลย
กูติดมึงอย่างดี
满了吗？
บรรยายจน
น่ารักนะเนี่ย
โอเค
我我贴你贴的这么好，
บรรยายจนหน้าไม่มีที่
น่ารักนะเนี่ย
你这样贴我，
ว่างแล้วค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยลูกอ่ะมองไปที่
ว่าแต่
好，一起拍照。
กล้องหน่อยค่ะถ่ายรูปเอ้ยอะไรอ่ะกระซิบอะไรกันนะ
แม่แม่แม่
แม่ผมอยากติดติดให้
แม่แม่
อ่ะแคปเลยนะหนึ่งสองสามแคปจ้า
大家截图哦，大家截屏一下哦，
หนึ่งสองสามแคปจ้า
三二一截屏，
หนึ่งสองสาม
三二一截屏。
อ้าวสาหร่ายเถ้าแก่น้อ
老板在海苔。
ย
สติ๊กเกอร์มึงอยู่นี่
อ่า很可爱
น่ารัก
น่ารัก
โอเค
น่ารัก
มาก
可爱，
เลย
อ่า
โอเค
很可爱。
ยังไงนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะอย่าง
那今天当然是要感谢粉丝朋友们的参与。
เฮ้ยเต้นกับน้องก่อน
สาหร่ายเท่าแก่น้อย
海苔一定是老板在。
เย้